โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เป็นคิวของเจ้า เวสป้านะครับ GTS 150 นี่ ครับคันใหม่กริปกริปออกจากศูนย์นะครับ นี่เลยฮะ อายุ 1 วันนะครับ ตัวนี้ตัวจริงสีขาวหล่อมาก นะครับ ดูหล่อมากๆ นี่ฮะ นี่โอเคนะครับแล้ววันนี้ในส่วนของตัวลูกค้านะครับ เลือกจัดชุดแต่งแล้วก็ของจำเป็นจำเป็นนี่ครับ สิ่งแรกอย่างแรกก่อนเลยนะครับ คือที่ยึดโทรศัพท์ สิ่งสำคัญของเจ้าเวสป้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ยึดโทรศัพท์จะหาค่อนข้างยากนะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ของที่เรียกว่ามันสามารถที่ยึดได้กับอุปกรณ์ที่มีอยู่ เช่น ตัวเวสป้าเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมมากๆก็คือว่าการใช้ตัวขากระจกเขาเนี่ยแหละฮะขากระจกเดิมๆเนี่ยนะครับเป็นตัวในการยึดนะครับชุดล็อก ที่ยึดโทรศัพท์แบบนี้ครับชุดนี้เป็นชุดล็อกของ Kappa Italy นี่ครับ เป็นแบบ กันน้ำแล้วก็มีการ์ดกันแสงกันแดดแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ touch screen ได้เหมือนเดิม นี่ฮะ ตัวที่ยึดโทรศัพท์ตัวนี้เป็น quick lock นั้นเพื่อนนะนี่ครับเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ฮะ นะครับ กดปุ่มกดลงครับ แล้วก็ยก แบบนี้ครับผมนี่ฮะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาจะให้ตัวสาย safety มาแบบนี้ครับ กรณีที่บังเอิญว่าเราตกหลุมแล้วก็มันสั่นสะเทือนมากๆ แล้วมันอาจจะมีโอกาสที่จะหลุดออกจากเบ้านะครับผมนี่ฮะมีสาย safety ให้อีกชั้นหนึ่งเลยทีเดียว เวลาใส่ก็ง่ายๆครับ กดสลักแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในเบ้ามัน นี่ครับปึ๊บ นี่ฮะล็อกเรียบร้อยนะครับ จะมีหลายไซส์เลยทีเดียวนะครับ สามารถใส่โทรศัพท์ได้หลากหลายรุ่นเลย อ่ะมาดูที่ตัวพระเอกนะครับ ตัวพระเอกก็เป็น rack ท้ายนะครับ rack ท้ายตัวนี้เป็น rack ท้ายของ Kappa Italy นะครับ ตรงรุ่น Vespa GTS เลย นะครับ ตรงรุ่นเลย แบบนี้ครับ ใช้ยึดตำแหน่งเดียวกับกันตกเดิม นะครับ ถอดกันตกเดิมถอดมือจับเดิมออกนะครับ แล้วก็วางตัวนี้กลับไปแทนที่ได้เลยนะครับรูปทรงสวยงามแล้วก็แข็งแรงเลยทีเดียว นะครับ ตัวปี๊บที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นปี๊บ Panther นะครับความจุขนาดความจุตัวนี้คือ 55 ลิตรเพื่อน นะครับ 55 ลิตรติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนี่ฮะ ถ้าดูในมิติด้านหลังนะครับ ยังสามารถที่จะมุดได้เหมือนเดิมเลย นะครับ มุดได้เหมือนเดิม ไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจก นะครับ ไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจก ลงตัว ดูบึกบึนดูเต็มขึ้นมาเลยทีเดียว สำหรับเจ้า Vespa GTS 150 คันนี้ โอเค ส่วนของตัว rack ตัวถาดตัวปี๊บนะครับ เมื่อเราเอาตัว เดี๋ยวขอยืมต้องขอยืมกุญแจหน่อยครับพี่ขอยืมกุญแจให้ไปเลย เราถ้าจะขอยืมกุญแจนิดหนึ่งฮะถ้าเราเอาตัวถาดตัวปี๊บออกจากตัว นี่ครับ เอาตัวปี๊บออกจากตัวถาด แล้วมันจะเหลือตัว rack แบบไหนและเหลืออะไรยังไงให้เห็นบ้างกดล็อกนะครับแบบนี้ฮะดูอีกทีนะ ปึ๊บกดล็อก กดสลัก safety ปล่อยสลักนะครับเก็บสลัก นะครับแล้วก็ดึงค่อยๆดึงตัวปี๊บออกแบบนี้ครับถอยหลังนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวถาด นะครับตัวถาดตัวนี้นี่ฮะ วางอยู่บนตัว rack นะครับสามารถที่จะวิ่งตัวถาดและ rack เปล่าๆแบบนี้ได้เลยนี่ฮะก็จะดูเท่ๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะวัดกระเป๋าได้เพิ่มเติมได้ด้วยเวลาวางนะครับแบบนี้ครับ ให้สลักเข้ากันทุกจุด นะครับตบเข้าไปครับ เมื่อเข้าแล้วล็อกทุกจุดแล้วนะครับกดสลักลงมา ปึ๊บ แค่เกี่ยวกับชุดล็อก แล้วเก็บสลักไขกุญแจล็อกเป็นอันเรียบร้อยนี่ฮะ ครับขนาดความจุ 55 ลิตรนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกได้1ใบเต็มๆนะครับอันนี้ลูกค้าลองใส่ของเต็มๆไปดูแล้วนี่ฮะ ภายในจะมี inner มาให้แบบนี้นะครับ นี่ครับใส่กระเป๋าได้1ใบแบบนี้เลย เนี่ยกระเป๋าแบบนี้เลยฮะ1ใบเต็มๆนี่เลยครับ โอเคสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับ มีตัวปี๊บถาดล็อกและท้ายตรงรุ่นนะครับผมรวมไปถึงที่ยึดโทรศัพท์กันน้ำจาก KAPPA ITALY ชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดต ครับสวัสดีครับ
ได้